สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ใน One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้จะมาเล่นไคโดให้ดูนะครับ ไคโดวิ่ง เซตเหรียญใช้ผมใช้ 3 ไคโดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ซับ 161 นะครับ 3 แท็กนะครับ มาไปดูกันเลย แต่ตัวมันค่อนข้างเล่นดีเลยนะครับ มันจะไต่แรงได้ง่ายมากเลย ใครเล่นตัวนี้จะรู้ดีครับ แต่ตัวผมไม่ถนัดครับ มาไปดูกัน
มาครับในเกมที่1โอ้โหเจอแต่ตัวที่ปรับมาใหม่ทั้งนั้นเลยครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แถมเป็นสีชนะทางเรา4ตัวด้วยนะครับ โอเคแมนดึงอะได้ดึงไป กดอมตะก่อนครับ โอเคตัดเลือดได้ครับ โอเคตายครับ ชุบ ตุ้งครับ แห่ก่อนครับ น่าจะตายนะ โอ้โห โอเคตายครับ โอ้โห ปุ้งแห่ไปทีก็ถอยครับ เอาธงบ้านเขาดีกว่า เฮ้ยโอเคไม่มีใครอยู่ครับ ไม่อยู่บ้าอะไรอยู่ตะครบเลย <laughs> ถอยก่อน นิกะไว้บวกโอ้นิกะยังตายครับเจอกราฟเข้าไป ถอยถอยถอย โอเคครับมาตั้งหลักกันใหม่นะครับ เราติดบูทกันครับเลือดจะได้เด้ง เอาติดก็เลือดไม่เด้งครับลืมไปครับว่าสายวิ่ง แห่ไปทีครับเรียบร้อยครับ จังหวะลอยครับจังหวะนี้ โอเคไปธงบ้านครับ โอ้โหหัวแตกครับกราฟ ยึดเลยครับ ยึดเลยครับ ตีไปก่อนครับตีไปก่อน โอ้โหโดนคาตา มาครับต่อ เมื่อกี้คาตาเขาติดบูทนะครับเลยเอาลงง่ายๆเลย เฮ้ยโอ้โหหลบไปก่อนครับ ครับครับ นี่แน่อุ้ย ตีดีตีดี ยึดก่อนครับ เราต้องยึด โอ้โหตีออกนอกธงได้ด้วย หนีตายครับ สวยแน่งานนี้ เดี๋ยวเล่นคาตากันนะครับ แห่ไปหนึ่งที มีคนดอมได้ โอ้โห ยังไงครับ ชนะอยู่ครับ <laughs> ใครจะมาหยุดเราครับ ไม่มีกับพวก <laughs> สวยๆ <laughs> ยึดอย่างเดียวครับ สายวิ่งไม่ต้องทำอะไร ยึด ยึด ยึดครับ แป๊บเดียวชนะครับ ง่ายๆเลย โอเค ดูเกมต่อไปดีกว่าครับ มาครับในเกมที่2 โอเค ยึดก่อนครับ ชึบ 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 ถึงแล้วครับ โดดไปเลยดีกว่าไหม โดดได้ครับ นิกะเขาไม่อยู่ธง นี่ไง อุ๊ย โอ้โห สกิลไปไหนเนี่ย มันลดคูลดาวน์เราเหรอ เล่นจัดก่อนครับ แห่หนึ่งที <laughs> สวยๆ ยึดเลยครับ ชึบ โดดก่อนครับ อันตรายนะครับ รอตัวนี้ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว หนี <laughs> โอ้โห โอ้โห หนีมาหัวแตกนี่ครับ แตกครับ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้กะหนีครับ กะไม่ได้ฆ่าครับ แต่ว่าเขาอยู่ธงนี้พอดี ก็เลยหัวแตกอย่างที่เห็นครับ อุ้ย โอ้โห แห่หนึ่งทีครับ โดนนะครับ โดนนะ โดนนะ โดดนะครับ นี่ครับ แอบโดดหลังเสา โอ้โห โดนทิ้ง มาครับ ไคโดต่อครับ ติดบูทมาแล้วด้วย เซ็งเลยครับ ไม่ได้ใช้บูท แห่รอครับ เอ้า โอ้โห มันกดอมตะพอดี เฮ้ย หนี แล้วก็โดด ตูม โอ้โห คนเยอะเกินไปนะครับ หยุดไปครับคิง ทำดีกันนาย มันกะเล่นเราแล้ว เลือดก็ไม่มีเล่นอ่ะ ปลามาสิ ไม่ปลา บอกให้ปลามา ใช่ อย่างนั้นแหละ หยุดเลยครับ ยาวๆ คงไม่มีท่าเหยียบมั้ง นั่นไง กูว่าแล้วมีท่าเหยียบด้วย <laughs> มาครับ น่าจะชนะอยู่แหละ เรามั่นใจในฝีมือเราโดดนะครับ วันนี้ติดบูทแล้วขอฆ่าสักคนหนึ่งดิ โอเคครับ ตัวยังป่วนครับไต่แรงง่ายมากตัวนี้ โอ้โห จบไปอีกเกมนะครับ เกมนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากครับ โยกอย่างเดียวครับ นี่ ยึดไป3นะครับ ไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับในเกมสุดท้าย โอ้โห มันจริงๆครับ ใครอยากไต่แรงง่าย นี่เลยครับ ไคโด โดด สุดยอดนะครับ ไคโดวิ่งเนี่ย ขอยึดก่อนนะครับ ก็จะได้โดดไปแนวหลังเขา อ้าว เคาน์เตอร์ทำไมเพื่อน เคาน์เตอร์ทำไม เคาน์เตอร์ทำไม เขาโดนตัดเลือดแล้วนะครับ เคาน์เตอร์เขาก็ไม่มี เขาจะตาย โอเค ชึบ โดด พุ่ง แผงหลังพังครับ โอ้โห นิกะนะครับ หนีเลยครับ ถ้าเจออย่างนี้ <laughs> ใครจะอยู่กับมึง ไล่ยึดหมดอะ ไม่เล่นโว้ย ทิ้งมาครับ แห่ไปหนึ่งทีครับ <laughs> มาสิ มาสิ คลิง ชึบ ดอนหนึ่งทีครับ ตีธรรมดาไปก่อน ระยะหวังผลครับ กูจะฆ่ามึงแน่ระยะนี้ ชึบ อุ้ย โอ้โห โอเค มาสองไม่ไหวแล้วน้อง พี่ไปก่อนจ้า <laughs> พี่ไปก่อน <laughs> กลับมาทงหนึ่งมัน โคตรป่วนครับ อุ้ย โอ้โห หลบไม่ทันครับ โอ้โห แห่หนึ่งทีก็หนีครับ โอ้โห ตาย สังเกตได้นะครับว่าธงเราจะได้เปรียบอยู่ตลอดเลย แบบว่าถ้าเรามีไคโดอยู่ เพราะว่ามันไอ้นี่ไง เราโดดไปแผงหลังเขาก็ป่วนแผงหลัง เขาก็ต้องมากัน2คน3คน เพื่อนเราก็ยึดธงไปอย่างนี้ นี่เราไม่ไหวแล้วครับ เขามาเยอะ เราไปธงหลังเขาก่อนครับ ความได้เปรียบคืน โอ้ มันดอสกันเก่งจังวะ สมัยนี้ โอ้โห บางเชียบเลยครับ เนี่ยแหละข้อเสียครับ ถ้าโดนดักโดนอะไร มีโอกาสฆ่าได้อยู่นะครับ นิกะตัวนี้ น่าจะฆ่าไม่ได้ครับ โอ้โห เหยียบกูอีกรอบ แต่ก็ชนะอยู่ดีครับ แล้วก็โดดไป โอเค 4-1 ครับ สวยๆ อาจจะฆ่าไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ทำจังหวะได้ เล่นตัวนี้ก็ชนะยาวๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำจังหวะให้ทีมครับ ป่วนแผงหลัง อย่างที่เห็นนะครับ ผลที่ได้ ชนะนะครับ 3 ตาติด โอเค ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย